เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนางนิภาพร ศักดิ์แสน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 จนถึงปัจจุบัน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับการปฏิบัติที่คาดหวังคือ ริเริ่มพัฒนา 1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ 5 ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2565 แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 และจัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พุทธศักราช 2564 ฉบับปรับปรุง 2565 กำหนดมาตรฐานการศึกษาให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาการศึกษา มาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานศูนย์การศึกษาพิเศษ นโยบายและจุดเน้นของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ แผนพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ จังหวัดมหาสารคาม จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ มีผลการประเมินคุณภาพภายใน อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พ.ศ. 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินอยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ทั้ง 3 มาตรฐาน ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่เข้ารับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 และได้รับรางวัลในระดับรางวัลดีเด่น 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน ได้แก่ วิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวทางการจัดการเรียนรู้ และการวัดประเมินผล การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้วิถีอีสาน บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งเน้นให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ ดำรงชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ส่งเสริมช่วยเหลือ สนับสนุนครู ให้พัฒนาเทคนิควิธีการ และนวัตกรรมทางการศึกษาที่หลากหลาย แนะนำให้มีการจัดสภาพแวดล้อม การปรับปรุงห้องเรียน แหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอก ให้เหมาะสมต่อการพัฒนาผู้เรียน สร้างความตระหนักให้ครูผู้สอน ผลิตสื่อให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนแต่ละบุคคล 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จากการที่ครูศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา และเข้ารับการอบรม โครงการผลิตสื่อ เพื่อผลิตสื่อที่ตรงตามความต้องการของนักเรียน เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 การจัดทำสื่อการสอนออนไลน์ การจัดทำสื่อ on hand พร้อมบริการส่งสื่อใบงานให้แก่นักเรียนตามบ้าน เพื่อเพิ่มความสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน การวางระบบติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้สามารถเข้าถึงผู้เรียนได้อย่างสะดวก การผลิตสื่อโดยการนำวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น วัสดุเหลือใช้ มาประยุกต์ให้เกิดการเรียนการสอนที่เหมาะสม 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้นิเทศ และแผนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทั้งห้องเรียนและหน่วยบริการ ปฏิบัติตามแผนการนิเทศอย่างสม่ำเสมอ บันทึกการนิเทศเป็นปัจจุบัน ตรงตามปฏิทินที่กำหนด เพื่อส่งเสริมช่วยเหลือ สนับสนุนครู ให้พัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาเทคนิควิธีการ และนวัตกรรมการศึกษา โดยผู้รับการนิเทศได้รับคำปรึกษา แนะนำอย่างมีร่องรอยหลักฐาน ที่ครูนำข้อเสนอแนะ จากการนิเทศไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และมีผลการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้น 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยดำเนินการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและแก้ปัญหาด้วยเทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการด้วยการนำหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม และหลักธรรมาภิบาล มาใช้บริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน จัดบุคลากรที่มีประสิทธิภาพตามความถนัดของแต่ละบุคคลให้เหมาะสมกับงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้มีองค์ความรู้และพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ เพื่อให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ ใช้รูปแบบ CD โมเดล คือ ดีบริหารจัดการ ดีคุณธรรม ดีปลอดภัย ดีคุณภาพ ภายใต้กลยุทธ์ 5 รอ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมชื่นชม ด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ตามแนววิถีอีสาน และตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการมีส่วนร่วมพัฒนาผู้เรียน เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียนรู้ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ มุ่งเน้นการให้บริการและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตามมาตรฐานการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ด้วยวิถีพอเพียง 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการวางแผนการนิเทศ และติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมช่วยเหลือ พัฒนาเทคนิควิธีการ และนวัตกรรมทางการศึกษา และนำข้อเสนอแนะจากการนิเทศไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีผลการจัดการเรียนรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่พัฒนาขึ้น ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2564 ผู้เรียนผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนด 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยจัดทำคำสั่งเพื่อกำหนดบทบาทหน้าที่ชัดเจน ประกอบกับการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและชุมชน มีการกำหนดกลยุทธ์ และดำเนินงานในการประสานงาน สร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการจัดการประชุมผู้ปกครอง มีการดำเนินโครงการความปลอดภัยสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีช่องทางติดต่อประสานงาน หรือแจ้งข้อมูลของนักเรียนที่รวดเร็ว โดยใช้ระบบเทคโนโลยี MOE Safety Center นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบกลับเข้าในระบบ สอดคล้องกับโครงการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน เป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยดำเนินโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อค้นหานักเรียน และทำการปักหมุดที่อยู่บ้านนักเรียน ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์ จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม จากการประเมินของกลุ่มสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กลุ่ม 3 และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรดีเด่น ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ ในการบริหารสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ นโยบาย ประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี รายงานการประเมินตนเอง ทบทวนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะ 5 ปี ให้มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการชุมชน ท้องถิ่น ตรงตามวัตถุประสงค์ของแผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาล และต้นสังกัด 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ใช้รูปแบบการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ยึดหลักการบริหารจัดการ โดยใช้รูปแบบ CD โมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม เป็นแบบอย่างในการศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆ มีการเผยแพร่ผลงานรางวัล ผ่านทาง Facebook กลุ่มไลน์และเว็บไซต์ โครงการเปิดบ้านวิชาการ Open House กิจกรรมเยี่ยมชมนิทรรศการวิชาการ การจัดการเรียนการสอนแนววิถีอีสาน บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2564 โดยท่านดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน บุคคล ครอบครัว ชุมชน ผู้ปกครอง ผู้มีจิตศรัทธา ได้อย่างเพียงพอในการพัฒนาสถานศึกษา 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ได้จัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน มีการเข้าร่วมประชุมอนุกรรมการ ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการจัดการศึกษาพิเศษอย่างต่อเนื่อง เป็นวิทยากรร่วมกับคณะครูในการอบรมเชิงปฏิบัติการ ผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมกับคณะครู ในเรื่องการส่งเสริมและฟื้นฟูสมรรถภาพบุคคลพิการโดยชุมชน จัดกิจกรรมการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ดำเนินการคัดกรอง คนพิการทางการศึกษา นักเรียนพิการเรียนรวม ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 1 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ได้เข้าศึกษา โครงการพัฒนาบุคลากร หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ และการดูแล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการติดตาม ประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และการนำไปปรับปรุง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้ศึกษาต่อในวิชาชีพของตนเองในระดับที่สูงขึ้น และได้รวบรวมข้อมูลความต้องการพัฒนาตนเองจาก ID Plan ของครูทุกคน รวมทั้งแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ส่งผลให้ปีการศึกษา 2564 ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกไทยแบบ virtual เสมือนจริง จำนวน 36 รางวัล รางวัลนักเรียนดีกตัญญูรู้พอเพียง จำนวน 7 รางวัล ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดปีการศึกษา 2563 ระดับชาติ จำนวน 1 คน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 3 คน และในปีการศึกษา 2564 ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 11 รางวัล ประกอบไปด้วย รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง จำนวน 1 คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 5 คน เป็นตัวแทนแข่งระดับชาติ และรางวัลเหรียญทอง จำนวน 5 คน รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 4 ดาว ประจำปี 2564 รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ปีการศึกษา 2563 รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และด้านบริหารจัดการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ และด้านวิชาการ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม โดยรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ ในแนววิถีใหม่ New Normal ซึ่งมีวิธีการดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ในการบริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 2. มอบหมายกำหนดผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบห้องเรียนออนไลน์ ในแนววิถีใหม่ New Normal เพื่อบรรจุในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 3. ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ แนววิถีใหม่ New Normal โดยมอบหมายงานวิชาการดำเนินการจัดตารางสอนออนไลน์ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล 4. นิเทศกำกับติดตาม การใช้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบห้องเรียนออนไลน์ ในแนววิถีใหม่ New Normal ตามตารางนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา ตามที่คาดหวัง พบว่า 1. ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ 70%ได้รับการจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา 2564 ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม โดยใช้รูปแบบห้องเรียนออนไลน์ ในแนววิถีใหม่ New Normal ที่เหมาะสมกับความต้องการจำเป็นพิเศษ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร และมีผลการพัฒนาผู้เรียนเพิ่มขึ้น ผู้ปกครองและนักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอน 2. ครู 80%ได้รับการพัฒนาความรู้ ทักษะ กระบวนการ ทำให้เป็นครูมืออาชีพในการจัดการเรียนการสอน โดยรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ในแนววิถีใหม่ และมีการแสวงหาความรู้ในการพัฒนาตนเองในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ 3. ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม มีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม โดยใช้รูปแบบห้องเรียนออนไลน์ ในแนววิถีใหม่ New Normal เพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA เป็นอย่างสูงค่ะ